พื้นที่ธารน้ำแข็งที่มีความเก่าแก่และสวยงาม เต็มไปด้วยถ้ำน้ำแข็งขนาดใหญ่ จนไม่นึกว่าที่แห่งนี้จะมีอยู่ในประเทศจีน ก็คือธารน้ำแข็งหลายกู่ ซึ่งเป็นธารน้ำแข็งที่มีขนาดใหญ่ที่สุดที่อยู่ในเขตปกครองตนเองทิเบต โดยธารน้ำแข็งหลายกู่ คือชื่อที่ใช้เรียกรวมๆของธารน้ำแข็งที่อยู่ในบริเวณนี้ทั้งหมด หก แห่งครับ นั่นก็คือธารน้ำแข็งเหมยซี ย่าหลง ลั่วเจียว ตงกา สยงเจีย และนิวมาซึ่งธารน้ำแข็งที่มีคนรู้จักกันมากที่สุดของที่นี่ ก็คือธารน้ำแข็งย่าหลงครับ และมีความยาวมากถึงกว่า สิบสอง กิโลเมตร โดยไฮไลท์ของการมาที่นี่ ก็คือการเดินไปในทะเลสาบน้ำแข็งที่มีขนาดใหญ่ ซึ่งจะเป็นจุดที่มีถ้ำน้ำแข็งให้เราสามารถเข้าไปเที่ยวชมกันได้อย่างใกล้ชิดเลยครับ ซึ่งพื้นที่นี้เขาจะเปิดให้เข้าชมได้แค่ช่วงเดือนมกราคม และเดือนกุมภาพันธ์เท่านั้นนะครับ เพราะในช่วงเดือนอื่นอาจจะมีบางส่วนที่ละลาย และเกิดความไม่ปลอดภัยกับนักท่องเที่ยวได้ครับ นับว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ในฝันของเหล่าช่างภาพที่มีให้ชมในประเทศจีนเหมือนกัน โดยที่เราไม่ต้องเดินทางกันไกลข้ามทวีปเลยนะครับ